จึงดนใจไอพระองค์ทรงนางบรนลางรักรถพระกรรมมาทานไอทรงเครื่องนกฟรั จาจวานะพระชมยานแทนเบนจากกุดนะธาพานเอาพระตรลักทรงเป็นมงกุฎออกนำสุดยอดฟาสุขทาสวั อีกิจ,จทานุเป็นสุวรรณนวรัตสังาวาเอาพระวิมุติทานเป็นคันชัดอุปราศเป็นประบายไพสา วนเครื่งสีละวาดอันชาติชวาวนาพระอุเบกายาันเป็นทาง